สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเอฟซีสุขุสุขคนเด้อยินดีตอนรับเขาสุซองว่าสุขคนยินด,ดีพี่น้องไม่เลยลองคลิปตั้งซองมื่นเนาะพี่น้องเนาะก็คือว่าบราิเวไปไซส์ทีเพื่อนซื้อเนาะพี่น้องก็เลยว่าโอ้ยจากสาิถ่ายคลิปยังถ่ายคลิปอันตำบักหอมตำกหุงพี่น้องก็คือสิบเบื่อกันเนาะพี่น้องเนาะก็เลยว่าอันบริเวถ่ายว่สาสนาพี่น้องพี่น้องก็อันเห็นคอมเมนต์อยู่คือบลงคลิปบลงคลิปเนาะพี่น้อง มือนี้เนาะพี่น้องบาสุกสีไปดำหน้าซอยน้อง ро, อาโปเนาะพี่น้องเนาะน้องอาโปเพราะว่านบาสุกได้เกินเกินในคลิปไว้แล้วว่าสิไปซอยเพิ่นนลยนะแต่ว่าพระท่านเนี่ยไปซอยจักเชื่อก็กคือมือนี่เพิ่นสีแล้วเ <c oughs> พ,พิ่นสีแล้วพี่น้องก็เลยว่าเออสิไปซอยเพิ่นซะอ่าเป็นตอนแรกเนาะพี่น้องตอนแรกอ่าตอนเช้านี้ไปพระท,พาาท่านเพราะว่าลูกซ้ายของเ้านี้แซดค้างเพิ่นว่าน้องอายังจะให้เิสีแล้วเลยสีแล้วแล้วบ่นหน้าพิ่นว่าโอ็ยังให้ กแล้วมือนี้อี้กันแล้วขันแจมากกันแล้วมือนี้นะขันขัดนบาซุกบวไปกันแล้วมืออื่นน้องพี่น้องบาซุกเลยสิไปซอยขันแรลงนี่น้องพี่น้องให้มันแล้วมืออื่นเพราะว่าเบ like ือนกับมีเวียกอีกพี่น้องมีเวียกก็คืออันน้องเกเพิ่นสิเอาผัวพี่น้องเพิ่นสิแต่งงานน้องพี่น้องเนาะคือหอบก่อนที่บาซุกไปถ่ายคลิปเพิ่นนะอันเพิ่นกระลังผูกแขนกันน้องพี่น้องวันนี้เพิ่นสิแต่งงานผูกแขนนี่แหละผูกแขนแต่งงานเอาเป็นผัวเมียเลยเห็นะพี่น้องอ่ามืออื่นเสาสิได้ไปงานน้องเกเนาะ ปะแต่ว่าตอนนี้ก็พากันเดินทางไปดําหน้าซอยหนองอากับไกลๆกันนี่แหละนี่แหละพี่น้องนี่เห็นว่าหน้าหนองอานี่มังขานเฮือนบาซูกี่ละบาซุกก็อยู่นี่หนองอาก็อยู่นี่เนาะซึ่งอีเมย์กับอีพอกับลงสามหน้านะนรับบาซุกมาเลยลงซอยสิไปดำซอยหนองอากันเพราะว่าอันโอ้ขึ้นเมือดไปพี่น้องเราจะพากันไปดำหน้าซอยหนองอาเนาะ ย่างเพื่นท่านวะนี่แหละหน้าหน่องอาแม่นเบิร์ตอร์นี่แต่ว่าอันเพิ่นสิซัมให้นี่ให้สุดท้ายนะแต่ว่าแล้วก่อนเดีบบาา๋ยวโบจ้าพี่น้องเลยยังให,ให้นึงให้นอ้อยเพิ่นว่าเพินนเ่นขาดไรโอ้เพิ่นเด็เด็เด <c oughs> ็ดอีอ <c oughs> าโป้ว่าจีาต์ต้มให้นี่หม้อสิแล้วจงังสนะิย่างมาเห็นนะยัน ยามันแดดเมื่อวานหรือฝนตกแห้งๆพี่น้องเลยท่างหยุดเปื่อนเบิดแล้วแต่ว่าอาปฟโอ้คนดำซอยบวกได้หลายมันเนาะคิดว่าดำสองสามคนเฮ้ยก็ได้บัวฝ่าออกมาโอ้ยแด้วเลยพี่น้องเลยไอ้ลูกอยู่บนนี่ อาโปเอ้ยเป็นสี่ยแหละเดี๋ยนาะเออดำต่างอาโป้ดำตั้งแต่มื่นเข้าไปไทยมื่เดือนวันที่ทีนะ่ผาเนาะเข้าไปไทยเข้าไปเข้าไปไทยวันที่ที่ผาแต่ว่าเนาะพอดีเดิมดำเนาะมือนในวันที่เท่าไหร่<า> <laughs> คือว่าษาเมันหน่อยวันที่ที่ผาวันีมันเป็นเนี่ยเด้อว,วันที่ครบเดือนเด้อ น้องอาบามื่นะว่าชิมมาสอยพิ่นาไอซุกบุตรองมาสอยดีกคนวเพินพ่นาเอาเองพิ่นได้ห่พี่น้องเกิดชิลแลลวอะไรพินพ่นาเขาเด้โบมาสอยสักมือนนะอู้ แต่สบายดีวะยันนาไส้เปิดหนาว่าไงปาหนาคือขาวแต่นาขาวจะได้ทักคือเอาคีีมเลกออ่ายไปใส่ฮะเป็นไงสมุทรสาบนะสมุทรสาครับปูอื่นเตรียมจะเสาร์ได้ไปงานแต่งแฝดงั่หงานแต่งหมู่จะแต่ว่าออื่นนะ

เป็นยังหนอ่ากูดำแป๊บเดียวนี่คือโยบโยไปหอดูู้สามารถดำสวยอยู่ทางนันเกลือระเบ้าเกลือระเล่าโอ้ชีวะปะปะเอ้ยุ้ยเนาะน้ฝามือานอ

ใช่สิวบบคุณิดค่ะแม่เห็นบ่แม่นอ้นองอาวาสาอาไม่ตะยืนดีซ้ำไรอ้า่ะกูมาดำซอยมึงบวเห็นว่าแม่กูสามหน้าอยู่ทงหน้ากูยังบวชไปซอยจะเช็ดนังสูข่อยกินมาแรงค่ะโวชเจ๋อ สิบประจานมึงหดดอดลงเฟสลงอันนี้ทิกต็อกลงยูทูบลง,ลงทุกอย่างท่านนี้กินแจ่วได้อาโม่ใส่ดอกหมอนมันแดดซำมันมัดให้เนี่ยนั่นบังก็ขามเนาะมาเด้อพี่น้องเด้อมาดำหน้าเด้อ ใส่กะร้ายอยู่บนนี่มันสี่ดวเนาะจำใส่ได้ร้ายเนาะยาอุ้มกะบ่เป็นอู้ยอาอุ้มกะบ่เป็ิยจะสิเอาฟัวด้อาเด้ออิฐีมาซอยเราบอกอิฐีม์ะ มือมือนั้นครับบอมือมันเอินซะก,กูหามว่มือเดียวครับบอสาตีเพิ่นกับมาซอยเดือเด้อพี่น้องเพิ่นมาซอยตั้งแต่มือนะั้นเพิ่นม้วนก่อนเพราะว่าสิทธาส้วนเพิ่นมาพร้อมกันนะเพิ่นกับมาก่อนแม่ซะบอสิตชั้นตัวเอ,อ๋ยอยุยสิเพื่อนนี่ตีบลงมะนี่แป๊บหนึ่งนี่ พอดีคนหนาหนาได้คนนี้ตีมาไอนะ้เนาะรุดเด้อเนาะ <c oughs> ข้าวหนึ่งสะออกเลย <c oughs> โอ้ยมันรุดเทย ความยาเน้่มันอุดมันอุ่มนมันรุดอ่าเข้ามัดพอดีผู้ได้หมัดมเานาะม่จะมัดบด่ะห่างโพดประจักรไขดำพอดีว่าสำนีดะห่างโพดห่างไดเนาะ <c oughs> บุตรีว่า กุทีโยบโยบอาไปให้นี่มันงามอยู่เด๋เน้องอาโปเนาะกูปั่นเครื่อง ตอนนี้ห่างก็ดำแดีวแล้วพี่น้องห่างก็ดำมากตั้งแต่พุ่นเนาะเดี๋ยวดำซอยหนาเดียวเด้อบมสุดตจำพี่น้องเลยไอ้สุกดำบมสุดหนาจำโมซุดจะได้อ่านี่อ้ายก็สุดเด็ดเด้กนา้ดำจนสุดกะเพิ่นกะบมเห็นแต่ว่าเดื้อๆ้องอาโปไปไถเดินหนาซาตีก็ซาอาบปเดีไปน้ำเนาะ เป็นสีคิดหอขอได้พ,พี่น้งองเลยอ่าปู้เอาอย่างเอาจะว่าเขาไปย่างก<อ>ันนั่นนะครับ่ไปย่างแถว BTS เียงว่าอโศกค่นบ่แะ่มันขายขางงจะอาไอยากได้เป็นบกรื้ออมา,อ,า,มาอันนี้ด้ ใส่สงใส่ซอยอแ,แนะาากะแล้วเนา,าะมัดิน้เาอาเป็นกระเลาะแล้วมันยาสิผ้าเป็นหาหลถ่ายคลิปและถ่ายคลิปเป็นเดือนนะล่าหน่องอาครับองตีแปรประจนไผ่พ,พอโอ้ยมึงสิผ้าคอนยังหายหน้าเลยอยนอนักอก่มึงงามึงบดดําหน้าดอกอามีเตแม่มึงดํ นี่เป็นหน้าเอกยอไดน้น้อแมานบ่หน้ามึงบ่นี่แม่เนบ่มือว่หน้าเอกยอ,กยอโอ้ตะกี้เป็นตะกี้มันมีคัอย่นี่อ๋อครงประสะขด,ดออกมดีอนอกะแต่บ่มีหน้า แต่ม่มีมนม่มากน้ำข้าวจบอกว่ังมีตดต้อออยอยเยา,า,าไปเสริมดังไป <laughs> นี่เนี่สปสอนเซอร์เสริมดังเก่ไปบ่ไปอืจะกะว่เสริมดังจาสปสอนเซอร์เล้ากามา <laughs> เสริมข้างนะ้ยิบยิบอันเห็ดซักว อยากได้ร้ายโผดเขาบอกเอาเขาบอกหายแล้วอาเขายกเลิกแล้วฮนด้หยิบเนี่ยไม่จะก็างหนาสิมันก็ต้องถูกหนาตัวถ้าว่ากูจะไปขอดมาถูกหนามึงถูกแดดก็สีปั้นไม่วันนี้เนาะแน่ลำห้างนด้ตีอามันสิเดียวไว้จำห้างทำดี มงแน่หน้าน้าหงอามึงแน่ตีกูมงน่ตีหน้าน้าขาเจ้าที่เป็นที่แล้วว่าในพี่น้องมือแรงหนงอาสีขาเป็ดสุกินเนาะโมเมพี่น้องมเมทแซงหัววัชิขาเป็ดา่อใอือั้าแซดในกลุ่มของว่าไอซุกขันจมาส้อยคอยคอยวัิขาเป็ดสุดจกินแคพ่งเบ่บข้นเปเจ็ดนั่งจะสุกคอยกินเนาะ แต่วปเนี่ยหัว่าเป็นตะแสไปอ้อมซะอ่าขันจีเนีนะฮะโอ้ยขอใจกซุปด้ลขนไอมสอยกนไแล้วแน่นเนาะถ้าเป็นคนแบบอันนี้ได้นี่ันมาซุกปมาสอยน้องอากันไแล้วมืนี่ฮะคุณน่าดมมาตั้งแต่พูดมกไกลเติบไปเ้อ บัดบ <c ười> ้านเ้าคือจะมาเงียบเงียบเนาะคือบ่มีคนอยู่ตั้งแต่พ่าตั้งแต่ปูวังและเสียไปเนาะบัดเศร้าคือคืนเลยเออตั้งแต่นั้นมาแต่ปลาเศร้าบ้านก็ลงมาบัดลายนะเนาะย่านี้แบบคนไม่ค่อยลงบัดอะไรดว่าเขาบ่ได้ค่อยมาลงวัดบ่คือว่าเดี๋ยวเขาก็ใหญ่เนาะ ตะกี้ตอนอยังหน่อยมาหลินตะวัดคัะนะไปยเลยลังผ้ากันขึ้นเด้ดอสาบไปสายสามันแหลมมันตัวว่าจะซื้อ มันเบิร์ตเบี้ยแบบกระเปซามเห็นเด้พมี่ประหอยอึดประหอยมันกินยังกับแม่ยังกับแม่ยังกับแม่เนาะแต่แม่กับแม่เถิดน้องคนหักแม่หักโผหักโผลกเนาอนีอีกมัดนึงเอาไว้บุพเพเราไม่หยิอันนึง

บ้านนี่เอินบ่ดูร้อนบ้าบ่ที่เราเลื้องเต่าเตกีน้องพี่น้องแต่าวตกีตอนยังน้อยบาซุกบวชดน้อพี่น้องบวชดได้กาบวชดได้ประมาณเดือนหนึ่งที่นี้ไแ้หกุตีบาดิ กันงูลงชินอะไรนุงจทาแไม่ต so ้องเหมนกันงชินพี่ปูเห็นป่ล่นเอาจะได้คอยบวอันนพี่น้องตะกี้บวอัตอนยังน้อยจืได้แล้วตอนนั้นจืดขึ้นใจได้เหมือนะฮะตื่นขึ้นมาเตื่นบ่ายสามสามโมงตีสามแ่นี่ปูเนกมาสูบยานะนางสูบยาแล้วกัพอดีกับเพิ่นกับ่ก เอียงเองียงว่าตกแตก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 ,ก,แกะนะไปพอดีเพื่อนๆไปไขประตู <c oughs> เปิดลงแมาบุม้มไฟวาบขึ้นมาไฟวาบขึ้นมาไฟไหมไฟไหม,ไ,ไ,หมไปเอาหนามาไปเอาหน,ามา, <c oughs> นามาน้ำที่ปูวังแล้วมาเอาเข็นไปซวยหนาแล้วนาะยยึดถึงแล้วก็ไปสาดใส่บุม้มประยูรพากันลง่งพากันลง่งพากันลง่งพากันล่งเอาไปซะ <c oughs> แล้วก็ลงล่งลงแม่ วันนี้คอยก็ึ้นไปคืนไ่น้องขึ้นเป็นกุฏีเาจำนตอนนั้นบวชใหม่ๆเด้ในเงินเจษทิหาพันไปสูตรสูตรเทื่นเขาตายฮนะ <c oughs> สูตรเทือนดีเออคือจะึ้นไปเอาเงินมันอยู่ข้างๆก,กันนะพอที่วันนี้ควันอ,อ่าบวชใ่บวชออกคือเดยผ้ากนงงงงงงงันแลดนุ่งอ่ะเงิ่นเราใหม่เบสชหาหล้านมาดูเถดอะอืสามสิบลาน่า <c oughs> ต่ข้าวตะกิเนาะ ได้ลายไหมนี่สามสิบบาทจะขาดตะกี้พี่น้องบัดคั่มแล้วค่ะคอยได้ไปเห็นมันคือเปืือยเนาะครับแล้วเนาะคอยเห็นเขาไปล้อมใหม่เออมันเปืือยมันเป็นมันขาดเขาว่าเขาว่าค้่มเรามันหนาจะบวบหลายเปอร์เซ็นต์นะแบบเราไปซื้ออยาหารมันบวบนี่ปกติค้่มมันถือไฟมันบวบเด็เปืือยเด้อเด้อมันคือว่ายแต่ไฟมันแก่แห้งเนาะบวบใหญ่ไม้กุดชกเป็ย่างอื่นอบบใหญ่มาไฟมันแห้งนะตัวนี้ไฟกุดตีเนาะมันแห้งไม่เบิดหลัง อได้ตอนมือนะไอ้บ้าเซ้กับวัวแตกเคยอันนั้นเสาไฟฟ้าหรือไอ้เสาอันนะเสาจานโทรทัศน์ตะกี้แพงโทรทัศน์หลุมใส่จุบพาไปหุ้งหมอพาไปหุ้งหมอซาดาวุ่นอยู่หน้ามือนนะคอยไปนั่งเจิมเซ้ยู่ทางอันนั้นนคอยนั่งเบิ่งผ่ามันใหม่ที่ดอหน่อยที่ดอหน่อย เนี่ยเลเนาะดีใจในตีแบบดิขอขอว่ามาขอขว่าอขึ้นจบได้แล้วเดี๋ยวเดพี่น้องสีนไปเี่อวันนี้เอาใช่ว่าสิทาสามสาววไร้สามคิดว่คิดว่าสิทาสามสาวสาแรกเอนาะนี่อาไปนะพี่ว่าอยู่สามสาก็ได้่าอยู่ด้วยสามสาวกได้ตีตน ว่าก็ไปเห็ดอยากอยู่ท้ายเนาะติดตันเพื่อสัมสาะบา่ได้น้ำดำตัวเห็ดนะนี่พี่พน้องตอนนี้เขากา็เรียบร้อยเลยเนาะเดี๋ยวตอนแรกเขาสิ้ผ้ากันน้องอา,าเป็นแบบเป็นเฮ็ดอันกระปุนสุกินเนาะเฮ็นกระปุนสุกกินซัำน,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 นะเออนายก็ตั้งขาวเนาะมีพี่น้องทานมาว่าสุกไปใส่ขี้มันยังมาบอกเพี่นะ ขีมมันบอมีซื้อเนาะอ่าเนาะจ็กสิบบอกจากไหนนะพี่น้องขีมแบบข้าจับปรุงเอาขนาดแบบสข้าจับมาปรุงเอาเลยมะทามาใส่เองขนาดพี่น้องมาใส่เองข้าจับก็เอามาใส่ผลิตเองผสมเองแมนผสมเองโอ้โหว่ามันสิจากไหนเนาะแต่ว่ามันก็ใส่ดีแนะพี่น้องสิวสิวหยมสิีปกติก็ตอนนี้เป็นยังก้อยกินเลยก็เด็กกันแย่ท่างกัน อาบดอกก้อยดกนนั่งกินค่ะนะะกอยแวกินเปิือนัเน่งแบประตูเอเดี๋ยวนี้ซักเขิมเติมนะนะน้องอาบปค่ะปน้องหกินสมบักม่วงกับเถอเดี๋ยวฮอสิมากินบักม่วงไสอาแต่ว่าบักม่วง บ่นี่ไงตายเอาบักม่วงให้อ่ายนี่แหละจักซองสามหมากไามา่มนี่จะเสียมไปเฮ้ยอันนี้เป็นร้านน้องอาน้อพี่น้องลูกไอ้ยุ้ยกว้างใส่เออสองสามหมากเนี่ยสองสามหมากก็พอแหละ กินสมบ่ราอ้หายอยากซืิอจตีกองแหละหมตีตึงตังตังอ่าเพื่นคือดันหลันของแล้วพี่น้องเนี่ยเฮื่อนน้องอากับเพื่อนบาซุกเป็นตีความไก่กันนี่เพื่อนบาซุกนี่เฮื่อนน้องอาอันเอิญไปถ่ายคลิปย่าง มื่อหันนะอันนี้อันนี้เนี่ยเราก็จะผ้าอังไปอันนี้ไปกินหอยเนาะมือหนาเนาะไปเบิร์ดล้างโต๊ะได้ตายมอนี่ยเมื่อยผู้พี่น้องอยูไปใหม่อันนี้ก็เป็นหน้าบ้าซุกพี่น้องเห็นมาซุกหน้าบ้าซุกยูแม่กับสามหน้าอยูไปเห็นหน้าผัวพี่น้องเห็นเนา แค่ปลาซุกซิซูปให้พี่น้องเบิ่งว่าอีแม่สามนะเห็นมา <c oughs> นี่อม,ม,ม่าพร้อมนี่นะแล้วสามมือละเล็กมือละน้อยพี่นอ้องมือเจาะแจ๊กก็สามจนะสน่ะเพิ่มจริงไงมันลแล้วแหละต่ว่าอีแม่เราไปอันดกอากาศนะ <c oughs> พักสี่ยาคืองามแท้โอ้จังไหนวัดสวยกี่เราอยู่หาดเนี่ยอยู่บ,บาเนี่ยก็ดี ปาที่โตกินมันในตีนี่พักกันเนี่ยนี่งามไดยงามดีอยู่สวนมาสุกขันเกีียงเลยเนะาะปาประกาศจะขึ้งงามใช่ไหมมีพักยังแต่วันนี้มีพัก,กวันนี้ปาอาลวกกินนั่นแหละจักมือว่าแบบมือไหร่ฮะ กบมาปนกินเถอะนะเนาะจะอยากกินกับพักอันนี้พี่น้องเลยอู้วพักขิกากับมีเออมือหนาส่วนยามาปนกบกินก่บนี่สวนมาพี่น้องพากันลูกันสิได้สายได้บ่คำสาวบัวเิงสาวบัวเถิงสามก็มา ถ he like, ้ามันทังกูได้ตีตนน้องหมอกม่วงน้องอาซองซ้ำหมากะต่อยมากินพ่อแต่อจะสิกินน้ำลายบ่นี่แหละนอกวันหน้าเขาอยากแข่งกับฮ่ากินเนาะอาโปอเออพ่อแต่ กินก็อยากฮะอยากเฉยๆนักมั่งอ,อ,อันนี้มันต้องกินย่ามซุกเนะเพี่น้องมันจังมาแซะมันจัง,งแซะ ไซใส่แจยวอืมคือบ่าเป็นตาแสบแท้อืมจบพอจิ่กินได้เกิคืออืมเอาไอชิ้ออาสมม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 อมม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 มนมมมมอมมมมมามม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 ม เอออายลังแล้วหิวสมหิวสมพี่น้องหิวสมมน,นี้สิ้ากันไม่กินสมนน <laughs> ตุด<ว>จ <laughs> ุจุดจุดจุตจุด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 จุจุ่จ เมีนบ <c ười> <dragging> ังแต่ว่าจะชิตีเห็นบอกขวบบอกอะไรบากตัวจะมันหย่อนหยอยหยอยว่าใส่หัวแข้งบ้าเดจะไปเห็นม้งข่อยแห้งสับหบอยู่คือกันเด้ขอยกัมิ่จะไปเก็บฟองกำให้ดัง พัดเบาไล่อยู่น่ะฮไปกินของตัวเองตีว่าโอ้ยตีเนี่ยเป็นอนเบขามาเก็บกินอีแม่ถ้าม่เทนมาบมาข้ามคืสาท่กินเ็นบอมันมาเบืองนี้ไล่ค่ัวเดี๋ยวอาไกินเนี่ยเขาจีบป็นมิเดอเดี๋ยวตอนแรกเขามากิน กระปุนกันของอาเนาะแ่บๆเด้อจะไม่กินเนาะโอเคโอเคพี่น้องกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจมาสูงกันเด้อพี่น้อง,องเจอกันในคลิปหน้าพี่น้องสบายดีบาย